สวัสดีครับพี่แตมนะครับวันนี้พี่ก็มาอยู่กับคุณแม่ของพี่นะฮะแม่ทักทายน้องๆหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ
น่ารักจุงเบยวันนี้แม่จะมาทำอะไร
บอกมาอย่าง
เอา
บอกไม่ก็
ใหม่นะเอาใหม่นะ
คือมาว่าอย่างก็กะ
วันนี้ แม่จะมาทำอะไร
มารีวิวสกุชชี่ค่ะ
ไหนสกุชชี่ตัวไหนโอเควันนี้แตมจะมาสอนแม่รีวิวสกุชชี่นะแม่พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
แน่ใจ
แน่ใจ
โอเคถ้าพร้อมนะครับเดี๋ยวอันดับแรกนะการรีวิวสกุชชี่นะครับอันดับแรกเลยแม่ต้องยื่นสกุชชี่เข้ามาใกล้ๆกล้องฮะให้กล้องมันโฟกัสนะอันนี้พี่จะเป็นคนถือให้นี่จากนั้นแม่ก็หมุนรอบๆตัวสกุชชี่ฮะ ว้าวอุ้ยแม่ต้องมีปฏิกิริยาแบบว่าอุ้ยมันน่ารักมากแม่ลองพูดดิ
เป็นน่ารักมากเล
เอาฟรีนะฮะปุ๊บแม่ดูปุ๊บแม่ก็ต้องดมกลิ่นนะฮะอันดับที่สำคัญสกุชชี่ในการรีวิวนะครับก็คือการดมกลิ่นนะ
ย ให้หอมให้หอมช็อกโกแลตจังเลย หอมช็อกโกแลตค่ะหอมช็อกโกแลตเลย
หอมใช่ไหมหอมใช่ไหม ใช่แล้วจากนั้นแม่ก็เริ่มรีวิวลงรายละเอียดนะครับของตัวอย่างเช่นตรงใบหูตรงโคนไอติมว่ามันเป็นยังไงนี่นะ
นี่นะคะ
นี่แม่ก็ต้องพูดไปด้วยนะ
ช็อกโกแลต
สมมติว่าแม่ก็บอกว่าเฮ้ยตัวของมันนี่นะครับค่อนข้างอ้วนกลมมากๆเลยแม่ลองพูด
ตัวของมันค่อนข้างอ้วนกลมน่ารักน่ารักมากเลยค่ะ
อ๋อเอาฟรีเอาฟรีมีความเก๋นะฮะอันแรกสิ่งที่สำคัญที่สุดในการรีวิวนะครับก็คือการที่บอกว่าสกุชชี่มัน slow มากแค่ไหนแม่ต้องพิสูจน์ด้วยการบีบนะฮะ
ค่ะ
เราจะมาดูวิธีการบีบของแม่นะฮะ โอ้ยเดี๋ยวนี้นางชำนาญแฮะ อ๋อฟรี
โอเคโอเค
โอเคมาก slow มากเลยนะฮะสุดยอดจากนั้นนะครับข้อสุดท้ายนะครับก็คือให้แม่พิจารณานะครับว่าสกุชชี่ตัวนี้มันโอเคหรือไม่โอเคให้บอกความรู้สึกออกมาเลยฮะเจ้าช็อกโกชิปนี้แม่คิดว่ามันเป็นยังไง
ดีไหมคะ แม่ว่าน่ารักมากเลยนะคะ หอมด้วยค่ะ เอาใหม่ ไม่ไงจะให้พูดอะไรก็ไม่บอก
ก็ให้พูดว่ามันเป็นยังไงในความในใจว่าตัวนี้เป็นยังไงเพราะทุกครั้งหลังที่เรารีวิวนะครับเราต้องบอกความในใจของเรานะครับที่เราบอกว่าเมื่อเราได้สกุชชี่ชิ้นนี้มาเนี่ยเรารู้สึกยังไงนะฮะเพื่อให้ผู้ชมหรือว่าคนที่ดูอยู่ได้รับรู้ถึงความรู้สึกของเราแล้วแม่ล่ะว่ายังไง
ไม่เข้าใจต้องบอกแม่ไม่รู้ แม่ว่ามันน่ารักแล้วก็สโลว์ด้วยค่ะ
มีแค่นี้เหรอแม่
ใช่ หอมด้วยค่ะ
ตัวต่อไปนะครับตอนต่อไปเป็นการรีวิวสกุชชี่แบบที่มีแพ็กเกจนะครับอันดับที่สำคัญเลยต้องหมุนรอบๆแพ็กเกจนะครับแล้วก็อธิบายถึงแพ็กเกจเนาะแต่ไม่ต้องยาวมากเนาะอย่างเช่นแม่ไม่พูดอะไรหรอ
ใช่ไหม
แม่ก็บอกว่ารูปแบบของแพ็กเกจมันก็เป็นแบบนี้นะคะมีเขียนติดว่า stampbrand กับวันนี้5 4 3 2 action
เดี๋ยวก่อนให้มันพูดเลยค่ะไปแล้ว
พูดเลยพูดเลย
พูดไอ้ชาติพูดเลย
5 4 3 2 action
รูปแบบมันจะเป็นอย่างนี้นะคะน้องๆเด็กๆเป็นของ StampBrand Kitz ค่ะแล้วก็
ทำร่วมกับ MNII
ทำร่วมกับ
Swedeco
MN อะไรเนี่ยบอกใหม่ ว่าไม่ตลอดจะ MN อะไรแตม
MNII Swedeco เอาใหม่เอาใหม่ M
ว่าใหม่
เริ่ม
อันนี้เป็นแพ็กเกจของมันนะคะลูกน่ารักจังเลย แล้วก็ นี่เป็นชื่อของพี่ของเป็นแบรนด์ของพี่ StampBrand Kitz ด้วย แล้วก็ของอะไรนะ MNII Sweetico พอยังตัวนี้ เอาใหม่
จากนั้นนะฮะแม่ก็ต้องแกะดูข้างในเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะซึ่งตัวนี้นะครับได้ข่าวว่าในวันพรุ่งนี้คือวันที่7พฤษภาคมนะครับอาทิตย์ที่7พฤษภาคมนะครับร้าน wowpony สาขาเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับจะจัดกิจกรรมต้อนรับเปิดเทอมอีกแล้วนะจ๊ะได้ข่าวว่าช็อป300บาทลุ้นรับกล่องสุ่มสกุชชี่500ถึง 1,500 บาทเลยนะมีทั้งหมด100กล่องเลยนะครับดังนั้นวันพรุ่งนี้เนาะวันอาทิตย์นะแม่เนาะวันที่7 พฤษภาคมนะครับตั้งแต่
ใช่ค่ะ
11 โมงนะครับที่ร้าน wowpony สาขาเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะชั้น G นะครับไปเจอกันได้นะครับกิจกรรมเปิดเทอมต้อนรับเปิดเทอมเนาะมีสกุชชี่แจกเยอะมากๆช็อปครบ300ลุ้นรับกล่องสุ่มสกุชชี่ราคากว่า 1,500 บาทเลยอะแม่พรุ่งนี้แม่ไปไหมไปไหม
ไปค่ะไม่พลาดเลย
ไปใช่ไหม ใช่ที่ไปไม่มีอะไรมากนะครับก็คือพี่เนี่ยจะไปเซลเจ้าปิงซูหมีนะครับจากปกติ690 บาทภายในงานนะครับพี่เอาไปขายเพียง350 บาทนะครับเนาะ
เหรอ 350 บาท
ใช่เป็นค่าที่นิดนึงนะฮะไปเจอกันได้นะครับลดจาก690 บาทเหลือ350 บาทนะครับปิงซูหมีนะมีจำนวนจำกัดนะครับพรุ่งนี้ไปเจอกันที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะชั้น G ร้าน wowpony นะครับเป็นกิจกรรมต้อนรับเปิดเทอมเนาะก็มีหลายๆคนไปมีพี่เฟย์มีฟิล์มฟิลแฮปปี้ชแนลมีพี่เมย์มีเยอะมากเลยนนนี่ก็ไปกันเยอะมากๆไปเจอกับพี่ๆได้นะครับเนาะตั้งแต่เวลา 11 โมงเลยใครมาช้าใครมาเร็วได้ก่อนมาช้าอดไปนะจ๊ะโอเคต่อไปแม่มารีวิวอันนี้นะครับก็จะเป็นรูปแบบสกุชชี่
อ่า
แม่ก็พูดดี
น่ารักไหมเลย
<laughs>
สโลมาก
จริงหรือเปล่า
จริงลองด
ไหนลองดูเต็มๆ
ู
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ฮะส่วนลายแม่ก็ต้องโชว์ลายเส้นเขาด้วยใช่เกือบลืมเลย
นี่ไงคะลูกสแตมแบ
ลายเส้นก็จะเป็นตรงก้นนะฮะนี่อย่างนี้เลยนะครับต่อไปแม่ดมกลิ่นฮะกลิ่นนี้เป็นยังไง
ร์ เหมือนจะกินฝรั่งอ่อนๆใช่ไหมคะลูกๆกินอะไรล่ะ
กลิ่นฝรั่งเป็นกลิ่นยังไง มันเป็นกลิ่น bubble gum นะครับคือกลิ่นหมากฝรั่งนะครับตอนแรกนึกว่าฝรั่งที่เป็นลูกเป็นผลไม้ <laughs> ไม่ใช่
เหรอ ไม่ใช่ใช่
ต่อไปแม่บีบอีกรอบหนึ่งเพื่อให้ดูความ slow นี่แหละเซียนในการบีบก็แม่พี่เองนะฮะกดลงจืบวันพรุ่งนี้นะครับร้าน wowpony ขายแค่350 บาทนะถูกมากใครมาช้าอดแน่ๆ
<laughs>
โอเคฮะสรุปตัวนี้ง่ายๆคือแม่ชอบไหมฮะชอบไหม
ชอบค่ะ
ยังไงถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe พี่ด้วยนะครับ แล้วก็วันพรุ่งนี้เนาะวันที่ 7 อาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคมนะครับ ตั้งแต่ 11 โมงเจอกันที่wowpony สาขาเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะชั้น G นะครับ มีกิจกรรมต้อนรับเปิดเทอมเนาะแม่เนาะใช่เนาะก็ช็อปครบ
ค่ะ
300 บาทลุ้นรับกล่องสกุชชี่กล่องสุ่มสกุชชี่มูลค่ากว่า 1,500 บาทจำนวน 100 กล่อง <gasps> คือโคตรเยอะมากๆ แล้วก็พบกับปิงซูหมีของพี่นะครับ ในราคาเซลล์นะครับจาก 690 ภายในงานเหลือเพียง 350
350 บาทเท่านั้นค่ะ
คุ้มมากๆ มาเร็วมาซื้อมาช็อปก่อนได้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่แตมและคุณแม่ bye bye ลาไปก่อนเนาะ
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะรอบหน้าทำคลิปอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ให้พี่ด้วยนะครับ บ๊ายบาย